ใครที่กำลังต้องการ 2 ล้านเครดิตในช่วงนี้แบบง่ายๆนะครับ GT7 ตอนนี้มี Event มาให้ทำกันครับ เป็นการทดสอบจับเวลาแบบออนไลน์ และที่สำคัญไม่ต้องซื้อรถใดๆมาขับครับ เพราะว่าใน Event นี้เราจะใช้รถเช่าไปนั่นเองนะฮะ กับรถหน้าตาที่ดุดันอย่างกับจรวดอย่าง Chevrolet Chaparral 2X VGT สำหรับใครที่สนใจก็ตามมาเลยฮะ ระยะเวลากิจกรรมตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 10 วันนะครับ กดเข้าไปที่โหมดสปอร์ตเลยครับ โหมดอื่นๆก็หาตังค์ได้นะ แต่ว่า Event อันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายที่สุดครับ ก็ให้เลือกไปที่การแข่งขันจับเวลาออนไลน์ทางขวาเนี่ยฮะ พอเข้ามาแล้วก็จะเห็นว่ามันจะมีระยะเวลาที่เหลืออยู่อีก 11 วันนะครับ หลังจากที่ลงคลิปก็น่าจะเหลือ 10 แล้วแหละ พอเข้ามาเนี่ยเรามาดูเวลาที่ต้องทำในด่านนี้กันนะฮะ การที่เราจะรับ 2 ล้านให้ได้เนี่ยเราต้องทำเวลาให้ได้แบบเหรียญทองนะครับ นั่นก็คือต้องเร็วกว่า 35.818 วินาทีฮะ และแน่นอนครับว่ารถที่จะใช้ก็คือรถเช่าใน Event นั่นเองนะฮะ และถึงแม้ว่าจะมีรถเป็นของตัวเองนะครับ รถก็จะถูกใช้ BOP เพื่อจำกัดกำลังของรถให้เท่าเทียมกันฮะ ทีนี้ดูรายชื่อของคนที่ทำได้ทางขวามือสิฮะ อันดับหนึ่งเนี่ยทำได้ 35.464 อันดับนี่คืออันดับโลกเลยนะ แต่เราไม่ต้องถึงขนาดนั้นฮะ มาเราไปทำไปพร้อมกัน สำหรับ Event นี้เรามีเงื่อนไขอยู่ด้วยกัน 3 ตัวก็คือทำเวลาให้ได้ ห้ามหลุดถนน แล้วก็ห้ามกระแทกขอบถนนครับ ผมจะวิ่งให้เพื่อนๆดูหนึ่งรอบก่อนนะครับ ว่าลายปกติแล้วเนี่ยเราจะขับอย่างไร ปกติแล้วเนี่ยพอถึงช่วงโค้งครับผมจะเลี้ยวมาทางซ้ายเพื่อชิดขอบถนนไว้นะฮะ อันนี้ให้ดูก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปใช้วิธีที่แปลกประหลาดเพื่อทำเวลาให้ได้ตามกำหนดนะ พอวิ่งทางตรงนะครับให้มาชิดทางขวานะครับ แต่อย่าไปแตะกับกำแพงนะ เพราะไม่งั้นเนี่ยเวลาจะเป็นสีแดงทำให้เราจะต้องวิ่งผ่านไปอีกหนึ่งรอบ เราจะไม่ต้องใช้เบรกเลยนะครับ เหยียบเต็มแบบ 100% ตลอดทางฮะ แล้วเดี๋ยวจะเห็นว่าถ้าเราวิ่งแบบปกติ เวลาจะไปไม่ถึงเหรียญทองครับ ผลโค้งนี้จะถึงเส้นชัยแล้วครับ ตอนนี้เราวิ่งทางตรงมา เดี๋ยวเราจะไปดูการขับแบบต่อไปที่เราจะแนะนำให้เพื่อนๆทำนะฮะ ก็คือเราจะวิ่งให้รถเนี่ยเอาล้อฝั่งซ้ายยื่นออกไปจากขอบถนนครับ สามารถเปลี่ยนมุมกล้องมาดูด้านหน้าได้นะครับ เพื่อที่จะให้เห็นแนวล้อรถใกล้ๆ เราก็พยายามเลี้ยงไม่ให้ล้อขวาเนี่ยหลุดออกนอกถนนครับ เพราะว่าจะเป็นสีแดง อ่ะ นั่นไงเรียบร้อยโดนไปแล้วครับทำไมถึงโดน ย้อนกลับไปดูภาพอีกครั้งฮะเพราะว่าในจังหวะเมื่อกี้ล้อขวาหลุดถนนออกมาแล้วครับ กลายเป็นว่าเราหลุดออกมาทั้งหมด 4 ล้อด้วยกัน เท่ากับว่าเราโดนปรับโทษนั่นก็เลยกลายเป็นสีแดง เวลาที่ทำได้ถ้าเกิดว่าดีกว่าที่คาดก็จะทำให้ไม่ถูกนับนะฮะ เพื่อนๆก็ต้องทำการเริ่มเล่นใหม่หรือว่าจะวิ่งไปให้ครบอีกหนึ่งรอบเพื่อทำการเคลียร์เลขสีแดงให้กลายเป็นสีขาวนะฮะ วิ่งหนึ่งรอบผ่านไปแป๊บเดียวเองใช่ไหมฮะ และเวลาที่ได้ถึงแม้ว่าเราจะพลาดเราก็ได้1ล้านเพราะว่าเราได้เหรียญเงินไปแล้วฮะมาดูกันที่รอบนี้ครับ เราจะมาดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าเราจะทำได้หรือไม่ฮะ สายตาไม่ต้องจับจ้องไปที่ด้านหน้านะครับ ดูแค่ล้อขวาอย่างเดียวนะครับ ห้ามหลุดเข้าไปในเส้นถนนด้านซ้ายครับ เลี้ยงเอาไว้บนเส้นครับ ล้อเลี้ยงเอาไว้บนเส้นครับ เราจะเห็นว่าสัญลักษณ์สีม่วงขึ้นมานะครับ แสดงว่าเวลาเราดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ที่เราวิ่งในแทร็กตรงนี้นะฮะใครใช้จอยพวงมาลัยก็ต้องควบคุมให้ดีนะครับ เวลาที่เราวิ่งขึ้นช่วงโค้งตรงนี้ฮะ พวงมาลัยจะฝืนนิดหน่อยครับ ใช้เราควบคุมให้ดีนะครับเพราะมันจะเสียการควบคุมไปเล็กน้อยครับ หลังจากพ้นโค้งการควบคุมก็จะเริ่มกลับมาแล้วครับ และในโค้งสุดท้ายนะครับ เราจะทำได้หรือไม่ครับ จะได้หรือไม่ จะได้เรียบร้อยแล้วครับผม .794 เราก็อยู่ในเกณฑ์เหรียญทองเรียบร้อยนะครับเพราะว่าต้องเร็วกว่า.818 นั่นเองฮะถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะทำไม่ได้ในช่วงแรกๆนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมเองก็วนอยู่หลายรอบอยู่เหมือนกันครับแต่ก็ถือว่านี่คือการวิธีหาเงิน2ล้านภายในเวลาอันสั้นที่ง่ายที่สุดเลยฮะ หลังจากที่เราได้ตัวเลขที่พอใจแล้วออกมาเราก็จะพบว่าชื่อของเราอยู่ในอันดับสีทองเรียบร้อยฮะอยู่อันดับ 20,000 จากผู้เล่นทั่วโลกเลยนะใครที่ทำได้แล้วก็รอรับเงินหลังจบกิจกรรมนะครับถึงจะได้ตังค์นะให้กลับมาเข้าที่โหมดสปอร์ตอีกรอบนึงก็จะมีแจ้งเตือนว่าคุณได้รับเงินแล้วนะครับ เอาละวันนี้มาแบบสั้นๆนะเห็นว่าเป็นจังหวะหาเงินแบบง่ายๆดีฮะเพราะว่ามีเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาว่าหาเงินยังไงดีให้ไวที่สุดอะไรเงี้ยฮะวันนี้ก็รีบไปทำเลยครับ2ล้านแบบง่ายๆเลยครับผมยังไงก็ลองไปทำตามกันดูนะมีแต่คอนเทนต์ GT7 เพื่อนๆจะเบื่อไหมเนี่ยไอเราก็ชอบอยู่เกมเดียวอ่ะภาพมันสวยอ่ะ ขอบคุณที่รับชมนะครับยังไงถ้าเจออะไรดีๆเดี๋ยวมาแชร์กันอีกแบบนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ไม่ต้องกดไลค์หรอกแค่เข้ามาดูก็ดีใจแล้วขอบคุณนะ